ว่าไงครับกรุงเทพมหานคร ประเทศของเรา ขับเคลื่อนด้วยความรักไม่ใช่ความกลัว ความหลากหลาย คือจุด ของประเทศนี้ ไม่ใช่จุดอ่อน และเมื่อผม กับคุณอุ๊งอิ๊ง กับอีก6 พรรคที่เหลือ เราจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สมรสเท่าเทียม รวมถึงการรับรอง
เปลี่ยนไมค์ก่อนครับ
ว่าไมค์อันนี้ใช้ได้แล้ว รับรองอัตลักษณ์ทางเพศไม่ว่าคุณจะเพศอะไร เชื้อชาติอะไร หรือศาสนาอะไรพวกคุณทุกคน เป็นตัวของตัวเองได้แน่นอน ตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ เอาขึ้นวาระประชุมครม.เอาเข้าประชุมสภา ผมไม่แน่ใจว่ามันจะราบรื่นแค่ไหนแต่ผมขอสัญญากับทุกคนในที่นี่ครับ ว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอนแล้วเมื่อถึงเวลานั้น เรามาเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันเปลี่ยนเอเชียไปด้วยกันแล้วเรามาเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงให้กับทีมพิธา เรายังมีอีกหนึ่ง